เดี๋ยวเอาถั่วมาปิดที่บ้าน คนมาปิด ยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดปิดฝักเองเลยเนาะ
จ้ะ
นี่คือต้องต้องเอามาปิดบ้านแบบนี้บ่คะ
จ้าอันนี้ของโพซอยวิลละนี่เพิ่นอันนั้นเอามาให้คนงานปิดให้เพราะว่าปิดบ่ทันจ้ะ
อ๋อ อ๋อ เตี๋ย ยายปิดเพิ่นเพิ่นจ้างจังไหนคะ
ปีละสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ถ้าไปปิดเองอยู่ให้เฮาสิปิดละหกสิบบาท
อ๋อ อ๋อ
เทิงโลกเทิงปิด
เทิงถอน
แม่
ถอนน้ำปิดน้ำหกสิบบาท
แม่
แต่ว่าปิดอย่างเดียวคือสี่สิบบาท
ค่ะ จ้ะ
สี่สิบบาทนี่จักกิโลคะได้ ปิ๊บหนึ่ง
สี่สิบบาท
สิตกจักกิโล
ปิดหนึ่งมันก็ตกเก้ากิโลจ้ะ
เก้ากิโล อ๋อ เก้ากิโลสี่สิบบาทเนาะ แล้ววันหนึ่งยายปิดปิดได้จักกิโลนี่
ยายปิดได้สี่ปิด
ได้ สี่ปิ๊บ
สี่ปิดก็สี่
ต่อต่อวันนั่นบ่คะ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้คือกองนี่เราปิดหมดผู้เดียวตินี่
บ่จ้ะ มีหมู่อยู่
<laughs> ยายเลือกปิดยังไง เลือก
ปิดเป็นหน่วยใหญ่
เลือกหน่วยแก่ใช่ไหม
เลือกให้แก
หน่วยแก่
เออ เลือกหน่วยแก่ อืม อืม ถั่วก็สวยอยู่นะเนี่ย อืม ในในถังนี่ถึงถึงกี่กิโลนี่ยาย
ถ้าเต็มถังนั่นสิได้อยู่วัง
เดี๋ยวนี้ถังสีขาว
ห้าโลนี่ล่ะ
ห้าโล
ถังอืม
จ้ะ
อืม
ถ้าเต็มถังน่ะ
เต็มถังนี่ห้าโล แต่
อันทำเป็นกะสีอยู่
จ้ะ
แต่
แปด
ถ้าเต็ม
ปิ๊บหนึ่งนี่
เจ็ดโลนี่
ถ้าเต็มถังนี่
เก้าโล
แปดโล
มันจะได้ปิดหนึ่งนี่ก็คือได้เก้ากิโล
เออถังนี่ปิ๊บหนึ่งเก้ากิโลอ๋อ
เก้ากิโลเดี๋ยวนี้มันลง
เก้ากิโลนี่ถ้าถ้าเราไปตากแห้งสิเหลือจักโลบ่นี่
เก้ากิโลถ้าบักทั่วดินคุ้มนี่เป็นปุ้มปุ้ยนี่มันสิได้อยู่วางเจ็ดโล
เจ็ดโลถ้าถ้าเต็มถ้าเต็มถังนี่ถ้าแห้งแล้วสิได้ตกเจ็ดโลอืม
ทำแห้งแล้วสิได้เจ็ดโลจ้ะ
โอ้ถือว่าหมักถั่วเฮางามเด้เนาะค่ะเนาะ
ดู จ้ะ
ดกเนาะ ดกนะ
นี่ได้ดีนะก็อันเด่น
ปุ้มปุ้ยนี่ก็คือขอนแก่นห้านะคะเขาเรียกปุ้มปุ้ยดูนี่
จ้ะ
ดูแบบนี้ อืม
อันนั้น บักทั่วดินนี่มันมันสิเป็นสองสองอย่างผสมกันอยู่นี่นี่จ้ะอันหนึ่งมันจะเป็นถั่วดินเกรียงๆเขาเอิ้นถั่วดินอิหยัง
ค่ะเอาวางได้ ไทยน่านเก่าเออเออถ้าเกียง
จ้ะนี่ มันสิแกมกัน
อ๋อไทยน่านเก่าก็มีถ้าขอนแก่นหามันสิล่ายเลือกโอเคเออเดี๋ยวสิเอาไปไทยบ้านเบิ่งนำ
จ้ะ อืม
อ๋อแสดงว่ามันมีปนกันอยู่เนาะอืม
มันสิผสมเพราะว่า เราปลูกแปลงใกล้กันนะลางเที่ยในมันกระเด็นมา
อืม แม่นค่ะแม่นแต่ว่าอันนี้ในใดในนั้นค่ะบ่ผสม
จ้ะ
เออถ้าเม็ดอันนี้ก็เป็นเม็ดเขาเอง
อืม
ถ้าขอนแก่นหามันสิเป็นเอวกิ้วแล้วก็ ร่องลึกเนาะ
จ้ะ
เออเดี๋ยวจะเอาไปให้เขาดูด้วยเนาะ อืม
มันเพราะว่าปลูกมันหลายพันอยู่
โอ้นี่ยังมีอันนี้
ปลูกอยู่หันมันสามพัน
นี่ยังยังไอ้นี่ดีนะเนี่ย มีอีกใดพันหนึ่งคะ อยู่ในนี่มีบ่
มัน
เดี๋ยวปนกันในนี่มีบ่
มีอยู่จ้ะเพราะว่ามันก็ ต้องคัด
อืม
กันนี่ล่ะซุมอันนี้
อืมอันนี้เกี้ยง
โอ้ อันเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้ลกมาสุพรรณก็เลยบ่ได้ลกมาก็เลยเอาแต่โตแกมมาจ้ะ
บ่อ๋อบ่เลยบ่ได้เอามาเนาะอืม อันนี้อันนี้ปลูกโดนไปคะนี่ขึ้น
สามเดือนจ้ะ
สามเดือนโอ้จะว่าเก็บ
วันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ามีนา
อืม
เดี๋ยวนี้มันก็เลยไปแล้ว
เก็บเก็บเก็บโดนอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ถือว่าแก่แก่ช้าอยู่เด้นี่เฮ็ดจั่งใด
นี่ บ่จ้ะไปแก้บ่สานี่ถือว่า
แม่นบ่ <laughs>
เอาบ่ทันแล้วนี่ถ้าแม่นจั่งไทบ้านปลูกน่ะคือเอาบ่ทันแล้ว
เกิดแน่ใจ อืม
มันขวนมันผุผุแล้วนะจ้ะ
อืม
ขวนมันอยาก
อืม
อั่น เปื่อยแล้ว
บ้านเฮานี่บ้านอิหยังเกาะ
บ้านหัวดงจ้ะ
บ้านห้วยดงตำหัวดงตำบล
หัว หัวดง ห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก
ห้วยเม็กอำเภอห้วยเม็กเนาะ
กาฬสินธุ์
โอเค บ้านหัวดง อันนี้ก็สร้างรายได้ให้เขาอีกเนาะดีดี
ฮะ
ทำให้เขามีรายได้มีรายได้
จ้าให้ผู้เฒ่า
เป็นแปลงเป็นแหล่งบักทั่วแหล่งใหญ่เลยล่ะเนาะของจังหวัด
จ้า เอามาให้ผู้เฒ่าปิด
อืม <laughs>
เพราะผู้เฒ่าอยู่ซื่อซื่อบ่ได้เวียกก็ต้องปิดให้เด็กน้อย
เออ เออโอ้เมื่อยบ่ล่ะยายเมื่อยบ่
พอเฮ็ดอยู่
พอเฮ็ดอยู่อืม
เก่งเด้ได้มื้อละสี่ปิดพู้นน่ะ
เออ
<laughs> งอกงอก
สี่ปิ๊บได้ปิ๊บละสี่สิบบาท สี่สี่ สี่สี่สิบหกก็ได้ร้อยกว่าบาทอยู่เนาะโอ้ สบายแล้วอยู่ในห่มเนาะย่าเนาะ ทำงานในห่มเนาะ อืม เอาเดี๋ยวเราไป ดูอันนั้นต่อ